GAC AION HYPER SSR เปิดให้จองในไทยแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า จากค่าย GAC AION ซึ่งล่าสุดนะครับ ทาง GAC AION ก็ได้เปิดรับจอง GAC AION HYPER SSR super car ไฟฟ้าจากค่าย GAC AION นะครับ ซึ่งจะเปิดรับจองเพียง 1 รุ่นย่อยนะครับจาก 3 รุ่น โดยเป็นตัว Hypercar 1,224 แรงม้า ที่มีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 2.3 วินาที และ Hyper SSR นะครับ ก็เป็นแบรนด์ย่อยของ GAC AION ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง โดย SSR นะครับ ก็ย่อมาจาก Super Sport Race ซึ่งการนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ จะเป็นการนำเข้าแบบ CBU พวงมาลัยซ้าย ส่วนความน่าสนใจต่างๆของ GAC AION HYPER SSR จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ GAC AION HYPER SSR Hypercar คันที่ 2 ของจีนนะครับ ต่อจาก NIO EP9 ซึ่งการสร้าง GAC AION HYPER SSR รุ่นนี้ออกมานะครับ ก็เป็นการประกาศศักดาเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ในประเทศจีน การออกแบบดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัย ด้วยชุดไฟหน้ารูปตัว L ที่ลากยาวแทบจะเชื่อมติดกัน ออกแบบกันชนและช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ประตูปีกนก และออกแบบเส้นสายตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านลมเพียง 1.46 ชุดไฟท้าย LED และสปอยเลอร์หลังปรับไฟฟ้า รวมถึงติดตั้ง diffuser ขนาดใหญ่ และวัสดุตัวถังนะครับ ยังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำให้รถมีความแข็งแรงกว่าเหล็กถึง 2.5 เท่า แต่เบากว่า ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว พร้อมยางขนาด 24535 R20 และล้อคู่หลังขนาด 30530 R20 พร้อมชุดเบรกคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,556 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,230 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,650 มิลลิเมตร ภายในจะเป็นห้องโดยสาร 2 ที่นั่ง ตกแต่งล้ำสมัยเหมือนอยู่ในยานอวกาศ เบาะทรงสปอร์ตโอบกระชับ คอนโซลหน้าติดตั้งจอกลางขนาด 14.6 นิ้ว พร้อมจอมาตรวัดขนาด 8.8 นิ้ว มาพร้อมสวิตช์ปรับเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงแปดเหลี่ยม และยังติดตั้งลำโพงอีก 8 ตำแหน่ง ในด้านขุมพลังและสมรรถนะของ GAC AION HYPER SSR นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 ความแรง โดยรุ่นเริ่มต้นจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ พละกำลัง 1,224 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,230 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ 2.3 วินาที ส่วนรุ่นท็อปนะครับ จะมีอัตราเร่งเพียง 1.9 วินาที กระชากความเร็วได้ในระดับ 1.7G ความเร็วสูงสุดนะครับ เคลมไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งแบตเตอรี่ความจุ 74.69 กิโลวัตต์อาวชาร์จ 1 ครั้งนะครับ วิ่งได้ไกลถึง 506 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC สำหรับราคาค่าตัวของ GAC AION HYPER SSR นะครับ รุ่น Hyper SSR Speed Version หรือรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ 1,286,000 หยวน ส่วนรุ่น Hyper SSR Ultimate Track Version นะครับ จะอยู่ที่ 1,686,000 หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,400,000 ถึง 8,400,000 บาท ก็ถือว่าสมัยนี้นะครับ การเป็นเจ้าของ hypercar 1,200 แรงม้า ด้วยราคาค่าตัวไม่ถึง 10 ล้านนะครับ เดี๋ยวนี้มีให้เห็นแล้ว ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีคนจองไปแล้วกว่า 10 คัน โดยราคาค่าตัวของ GAC AION HYPER SSR นะครับ ที่จะเข้ามาในไทยจะอยู่ที่ 7,890,000 บาท ซึ่งต้องวางเงินจองอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้